โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM สี่ วาร์ปไปเลย แวบมาแล้วเรามาเลือกกันเลยดีกว่า เราจะสู้กับใคร ดูจากความสามารถของซากุระแล้ว ผมว่าเราน่าจะมาที่ ที่แถวนี้ได้นะ มาดูกัน เอาคนนี้ล่ะ สู้กับผู้หญิง ไป ผู้หญิงสู้กับผู้หญิงครับ ไปอย่างรวดเร็ว นี่ นารูโตะไปแล้ว สเกะ เออ ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าไอ้สเกะร่างดำเนี่ย ร่างดำเนี่ย พอมันอันติ อันติที่แบบเลือดลดน้อยๆอ่ะ แล้วพออันติมันจะเป็นแบบ สัตว์หางกับฮารุโนะซากุระ มาครับ ไหน ลองดู เฮ้ย กับดัก <laughs> เฮ้ย ตลกดีว่ะ ตลกดีว่ะ เออ นี่ไง ผมบอกแล้วว่าซากุระใช้ได้อยู่ กับดัก มา เอ้ย โคตรเจ๋งอะ นี่ นี่ นิ่มนวลมาก การเตะของซากุระ เอามา อยากเข้ามาก็เข้ามา ไม่นะ ไม่อยากให้แปลงร่างเป็นสัตว์หางเลย เข้ามาสัตว์หาง เข้ามา เอา เข้ามา สัตว์หางเข้ามาจ้า ไงล่ะ เข้ามาอีก กับดัก กับดักตัก <laughs> เฮ้ย ยังไม่ได้อันติเลยเนี่ย
私って結構やるじゃない。
เฮ้ย เก่งกว่านารูโตะอีกอะ โอ้ my god ซากุระ แค่กับดักเธอ ซากุระตอนเด็กอะเนี่ย กับดักมันแบบว่าดักหน้า แต่ถ้าใครเหาะเข้ามาก็ไม่โดนนะ ดูนะ ฮึบซึบ ฮึบ อย่านะครับ อย่านะคะ คุณแม่นารูโตะ อย่านะคะ นี่ดูนะ เดี๋ยวก็ดูนะ เห็นนะ และอันติอะ อันติ ฮาคุโนะซากุระ อะไรอะ ซากุระผู้ยิ่งใหญ่ อย่า เอ้ย ตอนนี้ อันนี้ตอนที่ซากุระมันสู้กับไอ้นั่นนี่ อิโนะใช่ไหม ร่าง ร่างจิตอะไรสักอย่าง อย่าเข้ามาค่ะ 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 มาเตะต่อยดู ฮึบ ไหน ฮึบซุบ ฮึบซุบ ไม่เอานะคะ อย่า อย่าเข้ามาค่ะ กับดักค่ะ เป่ง ไหน หนูอยากจะจับทุ่ม หนูอยากจะจับทุ่ม มาให้หนูทุ่มหน่อยค่ะ เข้ามาค่ะ <laughs> เฮ้ย
私ってば
แค่มีกับดักนี่ก็ชนะฉลิวฉิวแล้วเนี่ย
強くなってるみたい。
นี่สู้แบบยากสุด ใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปผ่านด่านเลยไหม ปาเมปาเม ตีนะ มา กิ้งกิ้ง มาค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ชาลาดา เห็นไหมคะ ฮึบ เอาไปอีกค่ะ ฮารุโนะกสุระ โอ้ ท่านี้ต้องให้คนมาโจมตี อ่าฮะ มาค่ะ อยากเข้ามาก็เข้ามาค่ะ อยากเข้ามาก็เข้ามาค่ะ ป่าดาวกระจาย ดาวกระจายยันนะเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้ดาวกระจายยัน ตั้ม เนี่ย เห็นนะ เอาค่ะ สู้ดีกว่าค่ะ การเตะต่อยที่ออรชอนออนแอนของหนู ฮึบ ไม่ได้กินหรอกค่ะ มาค่ะ การเตะต่อยหนูก็ไม่ธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ ตามด้วยกับดัก ไม่โดน กับดัก กิ้งกิ้งกิ้ง ไม่โดนอะ ไม่โดนได้ยังไงคะ ฮึบ ยันรถเกาะ ยันระเบิด ฮ่าฮ่า กับดัก มาค่ะ นี่แน่ กับดักต่อเนื่อง ไม่เอาอย่าแปลงร่าง เฮ้ย ท่าน ท่านคะ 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 ไม่ค่ะ หมดแล้วค่ะ นั่นไง เรียบร้อย เออ เวลาให้ให้ท่านคันเซคังเงะ สักหน่อย นี่ นี่ มาค่ะ ชาร์จพลัง หมดแล้วสินะ หมดแล้วสินะ เอาโดนอีกแล้ว ยันระเบิด ตีแน่ เออ
私ってば
ผู้หญิงต้องสู้กับผู้หญิงครับ
強くなってるみたい。
เอ้ยค่ะ <laughs> ซากุระ เฮ้ยเก่งเก่งชอบ ชอบท่ากับดักซากุระ แต่บางทีมันก็โดน บางทีก็ไม่โดนนะ ซากุระมีร่างเดียว ฮานาบิ นี่ อะไรคะ อะไรคะ เนี่ย เห็นไหม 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 ออริชอนออนแอน ยันระเบิด มาค่ะ เข้ามาเลยฮานาบิ เก่งแค่ไหนก็ต้องโดน เห็นไหม เก่งแค่ไหนก็ต้องโดน ปะทะ ปะทะ โอ้โห โอ้โห เอาสิ เอาสิ ไม่โดนก็ไม่โดน เข้ามาเลย เป่ง ฮึบ เข้ามาสิ เข้ามาสิ เฮ้ย หมุนไม่โดนอ่ะ มาเลยฮานาบิเข้ามา เห็นไหมโดนหมัดซากุระไป เนี่ยตอนเนี้ยตอนที่ซากุระอย่างเงี้ยมันอยู่ในร่างเขาเรียกอะไรอยู่ในจิตสำนึก อิโนะเข้ามาในจิตสำนึกซากุระเลย ไอ้นี่ต่อยไอ้นี่ออกไป ใช้พลังต่อยออกไป <laughs> เนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดอะซากุระ
なんとか勝てたみたい。
ใครสายระยะใกล้มาหาซากุระนะเรียบร้อยหมดละ เฮ้ยผมชอบอ่ะหนุกอ่ะ <laughs> ร่างเด็กผ่าน จำได้ป่ะที่เขาเอา เอาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสติลลี่เหรอ <laughs> ตัดผมตัดผม ถ้างั้นเราจะไปธรรมดาธรรมดา นี่เลย ดูสิ เธอจะไหวไหม ระดับยากขนาดนี้ ต้องมีพลาดพังบ้างแหละ นินจาซากุระ ไหน เข้ามา คาคาชิ เฮ้ย มันหลบได้นี่ คาคาชิหลบได้ อ้าว ได้จังหวะชาร์จพลัง เข้ามาเลย เข้ามาเลย ฮึ ตบเตะต่อย อ๋อ ด่านนี้มานาจะลดเรื่อยๆ มานาลดเรื่อยๆครับ อย่างนี้คาถานินจาเราก็มีประโยชน์ ตึมเห็นนะ เห็นนะ นี่ นี่ ย่อ เข้าไปในคาถานินจาเรา เห็นไหม เห็นไหม อึสโตะเตะตบต่อยเตะตีไง ยันระเบิด นี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ไง อ๋อ มานาหมด นี่แน่ มานาหมด มานาหมด เอาไปกิน เรียบร้อย มา ต้องโดนคาถาบ้างแหละ เห็นไหมบอกแล้ว ต้องโดนคาถาบ้างแหละ ยันระเบิด ตั้ม เห็นไหม นี่ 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 เรียบร้อย ได้อยู่ ได้อยู่ด่านนี้ เหมาะ เหมาะ ต้องคอยชาร์จมานาไง มันเลยเหมาะ <laughs> แต่พอซากุระเจอตัวโหดๆไม่ไหวครับ รับรอง ตอนนี้เธอเจอตัวไม่โหด อ้าว อิจิจิตอนเด็ก อิจิตอนเด็กก็โหดนะ อิจิจิตอนเด็กก็โหดนะ มาเลย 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 มาดิ เอาดิ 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 อุ้ย ตอนเด็กก็มีอีกาแล้วเหรอ ตอนเด็กก็แปลงร่างเป็นอีกาแล้วเหรอ ตอนเด็กก็แปลงร่างเป็นอีกา อย่าชาร์จ เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ อย่าชาร์จค่ะ เข้ามาค่ะ เรียบร้อย ไป ฮึซึบ ฮึซึบ ชาร์จต่อโอ้ นี่ค่ะ จับใครคะ จับใครคะ เออ ชาร์จต่อ มาเลย ฮึบ นี่ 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 ตบ เข้ามาก็ตบสิ เจอผู้หญิงตบหน่อยเป็นไง นี่ไง เจอผู้หญิงถีบด้วย ฮึบ ฮึบ มาสิ กิ้งกิ้ง อะไรคะ อะไรคะ ชาร์จ ชาร์จก่อน อย่าโดดไปโดดมาหญิงหญิง กับดักไป ปาดาวกระจาย เรียบร้อย กับดัก ปาดาวกระจาย <laughs> สเต็ปเนี้ย อ่ะ เข้ามา นี่แน่ ซากุระ ไล่ลำ ไม่ได้ ซากุระไล่ลำไม่ได้ นี่ไง เข้ามาอย่างนี้ หมด หมด หมดทุกอย่าง เฮ้ย มันหลบ นี่ไง นี่ไง อย่าระเบิด อย่าระเบิดไม่ติด ตั้ม เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว เล่น เล่นดาวกระจายเหรอ เล่นปลาดาวกระจายกันเหรอ เล่นปลาดาวกระจายกันเหรอ มาสิ เอาสิ เข้ามา ซากุระรออยู่ กับดัก ทำงาน ยันระเบิด <laughs> โอ้ ด่านนี้สบายสำหรับซากุระ
これが私の実力よ。
แต่ด่านที่มัน สู้กันหลายๆคนไม่ไหว ต้องไปแอบเล่นมา เผื่อจะปลดล็อกไปด่านอื่นอีก ด่านที่ทำให้ซากุระบ้าพลัง ย่า อ้าวนึกว่าจะมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่อยู่ตรงนี้เข้ามา รู้เหมือนรู้ เหมือนรู้ เฮ้ยเข้ามา เฮ้ย เหมือนรู้อะ อย่าชาร์จค่ะ นี่นะ อยากปะทะเหรออยากปะทะกับเด็กเหรอดันโซ มาปะทะกับเด็กได้เลย นี่ไง ยันระเบิดต่ำ กับดักวางไว้ เผื่อเข้ามา อย่าชาร์จ อย่าชาร์จ เข้ามาเลย อย่าชาร์จบอกอย่าชาร์จ วางกับดักเรียบร้อย เอาไปใกล้ๆนี่แหละโดนไหมไม่ได้โอ้ต้องเหมือนกับคนต้องโจมตีซากุระ ถึงจะ อันติถึงจะจะจะทำงาน โอ้เฮ้อ นี่นะ ชาร์จพลังชาร์จพลัง ชาร์จพลังเตะต่อยตบเตะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยโอ้ย ทำอะไรคะทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำอะไรหนูไม่ได้ค่ะ หนูตั้งค่ารอแล้วยันระเบิด ไม่โดนได้ไง นี่ไง นี่แน่ อะไรเนี่ย หนูเข้าไปหาเอง หนูเข้าไปหาเองค่ะ ตีค่ะ ยันระเบิด ยันระเบิด ต่ำ มาชาร์จพลังข้างหน้าหนูได้ยังไงคะ
どう？恋する乙女は強いのよ。
ยากยาก ซากุระนี่งานยากเลย สู้ตัวโหดๆไม่ไหว โอ้โหโอบิโตะ เฮ้ยโอบิโตะจะเข้ามาหาเราตลอด เฮ้ย ไหน นี่ไง เอา โดนอันติเหรอ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ นี่นี่นี่ นี่แน่ ยันลดเกาะ อย่าลดเกาะ กับดักวาง โอเคกับดักวางแล้วปิ้ง พุ่งเข้าใส่ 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 นี่แน่ ไม่ต้องใช้มานาก็ได้ พุ่งเข้าใส่อย่างเดียว หลบเหรอไม่ให้ชาร์จหรอก ไม่ให้ชาร์จหรอก ไม่ให้ชาร์จหรอกค่ะ ดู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 มันโดดเป็นลิงเลยโดดเป็นลิงเลย นี่ค่ะหนูไม่ให้ชาร์จค่ะ ยังยังจะโดด อย่าชาร์จเข้ามา อย่าชาร์จเข้ามาเรียบร้อย นี่แน่ เตะต่อยกับหนูได้นะคะ พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป มามา ไปไหน ไม่โดน ชาร์จก็ได้ยืนชาร์จก็ได้ ยืนชาร์จก็ได้นี่แน่ ชักรำคาญ ชักรำคาญ ชักรำคาญแล้ว ชักรำคาญแล้ว โดดอยู่ได้โดดอยู่ได้ ยันระเบิด ปะทะนี่แน่ อยู่ดูโดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้วนี่นี่นี่
どう？恋する乙女は強いのよ。
ซากุระเธอ ด่านนี้เหมาะกับเธอเพราะวางกับดักได้ แต่ไม่เหมาะกับเราเพราะเราเบื่อมากด่านนี้ เราอยากได้ด่านนี้ เอาล่ะด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายครับไหวไม่ไหวยังไง ก็ไม่รู้ด้วยนะ มาดูกัน ยิ่งผมอยากจะแปลงร่างเป็นซากุระร่างโมโห มาดูกัน กาฮาระจะไหวไหมเนี่ย มากลิ้ง กาฮาระมาเจอลัซากุระ ร่างโกรธนี่นี่โมโหแล้ว แค่นี้เองอะซากุระโมโหแค่นี้ ซากุระโมโหแค่นี้เองอะ นี่แน่ ซากุระโมโหแค่นี้เอง เอามาเข้ามา ย่าย่า ย่า หมดแล้ว หมดแล้วซากุระหมดแล้ว เอาอันติ แล้วกาละไม่ได้ ไม่ได้สายเข้ามาสายระยะไกลกาละ นะ เข้ามาเรียบร้อย เราไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่แต่เขาเข้ามาแล้ว
街道一直線。愛は
ความรักชนะทุกอย่าง นี่ไง โอ้ขอแค่แปลงร่างได้ กาละมันสายระยะไกล
なんと。
เยี่ยม ทุกคนก็จะได้เห็นซากุระร่างโกรธ อืม โลชิ สัตว์หางแล้วซะงั้น ชาร์จ อ้าว เรียบร้อย ซากุระโมโห บังเกิด เข้ามา เข้ามาค่ะ เรียบร้อยค่ะ วางกับดักต่อค่ะ เรียบร้อยค่ะ วางกับดักค่ะ วางกับดักค่ะ ฮึบล็อกหลบ มีกับดักอยู่ มีกับดักอยู่ กับดักมา อย่าชาร์จค่ะ อย่าชาร์จค่ะ เข้ามาค่ะ <laughs> เข้ามา ซากุระ เบ่งบงซากุระ เอ้า ไม่ติด เบ่งบงซากุระไม่ติด เบ่งบงซากุระไม่ติดทุกคน อ่ะ เอ้ย กับดักชนะทุกอย่าง
恋する乙女は強いのよ。
เยี่ยม ทนไว้ซากุระ เราต้องผ่านไปด้วยกัน <laughs> ผมจะต้องผ่านซากุระไปให้ได้ นี่ตัวนี้บินอีก งานเข้าแล้วตัวนี้บิน
使いたくないけど。
งานเข้าแล้วตัวนี้บิน เอ้ากดผิด ตัวนี้บินจะเข้ามาได้ไหมมาดูกัน ชาร์จแล้ว เต็มแล้ว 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 มาค่ะ ซากุระโมโหแล้ว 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 ไม่นะ ตึม อย่า หมดเลย ถ้าซากุระโกรธหายไปเลยครับ ถ้าซากุระโกรธหายไปเลย ยันระเบิด นี่แน่ นี่แน่ ไม่โกรธก็ได้ ไม่โกรธก็ได้ เข้ามาเลย เฮ้ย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 อู งานเข้า งานเข้า มาซากุระเบงบงซากุระ เรียบร้อย มัด แห่งความรัก ไงเปลี่ยนชื่อท่าเป็นเบงบงซากุระ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบงบงซากุระรู้จักไหม รอก่อนใส่กับดักก็ต้องประมาณนี้แหละ ใส่กับดักก็ต้องประมาณนี้แหละ นี่แหละ เยี่ยม นี่แน่ นี่ไง ใส่กับดักก็อย่างนี้แหละตอนนั้นซากุระยังไม่เก่งไง เน้นเน้นกับดัก อ่า ซาระเราต้องซาระ <laughs> ซากุระเราต้องผ่านไปด้วยกัน วางกับดักให้ชิน โอ้โหฮาชิรามะนี่ก็งานช้าง มาดูว่าเขาจะกระโดดหาเราไหม ถ้าเขาไม่กระโดดหาเราเราก็จะแปลงร่าง เรียบร้อย มาค่ะ ท่านจูเซน นี่ค่ะกับดักเกิด มาค่ะกับดัก กับดักมาเลย ฮึบ นี่นี่มาสู้กับร่างนี้เหรอ หนูก็แค่วางกับดักล่อ เข้ามาค่ะ อุ้ยหมด เรียบร้อยค่ะเข้ามาค่ะท่านจูเซน ท่านจูเซนเข้ามาค่ะ เรียบร้อยค่ะท่านจูเซนเข้ามา ท่านจูเซน จะมีไอ้นี่แล้วจะแปลงร่างได้ ท่านจูเซนจะแปลงร่างได้ อ้าวซากุระกดอันติอ่ะ กดทำไม เข้ามาค่ะ เรียบร้อย นี่นี่ นี่นี่มาเสกไม้ใส่ผู้หญิงได้ไงไม่ไม้หมดอ้าว ไม่ อ้าวหนูขอโทษหนูขอโทษ โอ้โหโดนโดนคอมโบท่านจูเซนไหม โดนคอมโบท่านจูเซนไป ไม่ อ้าว ไม่นะ ซากุระ ดูดิไปกดผิดอีกแล้วอะ ได้แล้วจังหวะนี้จริงๆโหลดโหลดจังหวะนี้อ่าต้องล่างนี้แล้ว ต้องล่างนี้แล้ว ต้องล่างนี้แล้ว โอ้ โอ้
これが私の実力よ。
เผลอไม่ได้เลยโดนคอมโบท่านจูเซนเนี่ย และอีกสองตัวไม่ใช่งานง่าย ตาปิดเลยซากุระตาปิดเลย สู้กับสุดที่รัก มา แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ย มาเข้ามา เข้าไม่ได้เหรอ โอ้ยเราจะแก้ทาง เข้ามา ไม่ได้อะ ไม่ได้อะโอ้ย ฮึบ ไม่เอา เรียบร้อย มาซาสึเกะ ซาสึเกะเข้ามากับดัก อุ้ยอุ้ย โหดโหดซาสึเกะโหด มันจะปล่อยอะไรนักหนาฮะ ฮะ จะปล่อยอะไรนักหนาฮะขอชาร์จหน่อยไม่ได้เลยเหรอ มาแล้ว มาแล้วซาสึเกะบังอาจแปลงร่างก่อนได้ไง เอามา นี่แน่ ตบตบ ตบ นี่นี่ แวบตัวจัง เข้ามา นี่แน่ชาร์จเหรอ ปักสายฟ้าเหรอ เข้ามาเลย เข้ามาใกล้ๆเรียบร้อยเข้ามาอีกเรียบร้อย ต้องล่อต้องล่อ ดีมากดีมากโหต่อไปอิทาจิ ไม่ไหวไม่ไหว เจอกับพวกนี้งานช้าง แล้วซากุระมี skill ไม่ได้เทพสักขนาดนั้น มาตั้งรับก่อน แปลงร่างก่อนอิทาจิ นายชอบ แปลงร่างเป็นอีกา แปลงร่างเป็นอีกา นี่แน่ วางก่อน ตบ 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 เตะเตะ ดักไว้ก่อน เฮ้ย
倒せなかった。
ดัก ดักไว้ ชาร์จมันฮึบ นี่แน่มาข้างหลังเหรอ มาข้างหลังเหรอคะ กิ้งกิ้ง อืมดีมาก โอเค อย่าชาร์จ เอามาเลย อย่าชาร์จ ดักไว้ เฮ้ยไม่เอาโอ้ พลาดได้ยังไงฮะฮิโนะซากุระฮิโนะอะไรล่ะ ฮา คือ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละกายล่าง ซากุระล่างดุมา ซากุระล่างดุรู้จักไหม ไม่เอา หาก่อน นี่แน่ โอ้เหนื่อย
どう？恋する乙女は強いのよ。
จบยังจ้า เออ เย้ แล้วผมก็จะตัดจบแบบการ์ตูนไทย